พอดีเชมดอ่านคอมเมนต์นี้แล้วชอบนะคะ ก็คือ ส่วนมากคนจะชอบถามประโยคนี้ ซึ่งมันก็เป็นประโยคที่อยู่ในใจเชมดแหละว่าเนยที่เราใช้ในสูตรขนมอ่ะบางสูตรเนี่ยใช้เนยขาว บางสูตรใช้เนยสด แล้วสูตรที่ใช้เนยขาวอ่ะมันมีผลยังไงกับขนมบ้าง แล้วมันไม่ใช้ได้ไหมเพราะว่าคนหลายคนก็รู้สึกว่าเนยขาวไม่ดีเนาะอ่ะตอบในมุมของคนทำขนมแบบมาหลาย ๆ อย่างละกัน ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าเนยอ่ะเนยจริงๆอ่ะเนยสดแท้ๆนะคะ มันจะไม่ได้มีแค่ไขมันเพียงอย่างเดียวทุกคน ในสูตรเนี่ยมันมีทั้งไขมันเนี่ยมันจะแยกเป็นประมาณ 80-82%เคยเห็นเปอร์เซ็นต์ fat เนาะซึ่งอีกอันนึงอ่ะมันก็จะเป็นน้ำนมนะคะ ซึ่งในน้ำนมเนี่ยพอเวลาเราอบขนมไปอ่ะยกตัวอย่างเป็นเคสขนมปังก็ได้อบไปเนี่ยน้ำนมเนี่ยมันอยู่ในนั้นก็จริง แต่ว่าการกักเก็บความชุ่มชื้นในขนมปังอ่ะมันไม่ดีเท่าไขมันที่มาจาก fat 100% fat 100%คืออะไรก็มีพวกแบบ shortening นะคะมีพวกมาการีนหรือแม้กระทั่งตัวน้ำมันเอง เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้อยากจะใช้เนยสดเลย แล้วรู้สึกว่ามันไม่ชุ่มชื้นเท่าเนยขาว ไม่เชื่อเราลองตีเปรียบเทียบก็ได้นะ ก็ให้ลองเพิ่มนะคะ ไขมันที่เป็นน้ำมันเลยอะในสูตรเข้าไปนิดนึงเพื่อให้มันมีความชุ่มชื้นได้มากกว่า ซึ่งจริงๆ โดยปกติเนยขาวอ่ะมันจะถูกพัฒนามาเพื่อให้กักเก็บความชุ่มชื้นได้นานขึ้น เพราะในเนยขาวมันเป็นเนยสังเคราะห์เนอะมันไม่เหมือนน้ำมันที่แบบเทออกมาจากขวดแล้วก็เหลวๆใช่ปะมันจะเก็บความชุ่มชื้นได้มากกว่า และด้วยความที่มันเป็น fat 100%คือแบบไขมัน 100%ถ้าเทียบกับเนยอะเนยสดอะ เนยสดมันมีแค่ 80 เพราะฉะนั้นการเก็บความชุ่มชื้นใน part ของ ความชุ่มชื้นที่อยู่ในปากเราที่ไม่ได้มาจากน้ำหลังจากที่เก็บไว้หลาย ๆ วันน่ะมัน hydrate ก็คือมันสูญเสียความชุ่มชื้นไปเนยขาวมันเลยเก็บได้ดีกว่า แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าไม่อยากใช้ชมดก็แนะนำว่าถ้าวันนี้คุณถอดเนยขาวออกไปแล้วใส่เป็นเนยสดเข้ามา คุณควรจะเติมน้ำมันนะคะ เข้าไปในสัดส่วนสัก 10-20% ซึ่งอันนี้อาจจะต้องมีการปรับสัดส่วนของโครงสร้างนิดนึง เพื่อให้ขนมเนี่ยมันสามารถเก็บได้ในหลาย ๆ วันนะคะ มากขึ้นนั่นเองค่ะ